เอานักร้องนำโชคของเรานะครับสาวน้อยน่ารักผมบ๊อบนะวันนี้เขามีเพลงใหม่เขาเลยกลับมาอีกครั้งในรายการของเรานะครับมาพร้อมกับเพลงใหม่ของเขาสตอรี่ขี้เหงาแบมไพลิน
ไปใส่มาใส่ก็ได้ไปคนเดียวไปเบิ่งหนังไปเที่ยวบ่บินเดียวก็ไปน้ำหมู่ห้องห่างหัวใจก็โดนแล้วได้บ่มีไผอยู่ก็เหงาก็ยังอยู่อยากมีอยู่คนรู้ใจ รูปถ่ายที่ลงดูก็คือหมูกระทะมันก็มีสำนีละกันแนวคนบ่มีภัย อยากลงรูปแฟนแทนรูปตำบักฮงให้ความหวานฟุ้งในสตอรี่ คันไผมาจีบกะติแท้ละตอนนี้ว่าอีหลีคันมีไผ มัก เห็นคือจังมากันนักอยู่เด้อ อาดูอาสลาจักหน่อย ปะทะกับความเหงาบ่อยช่วงนี้นอนน้อยเลยดูบ่ค่อยเต็ม อยากลงรูปแฟนแทนรูปตำบักฮงให้ความหวานฟุ้งในสตอรี่ คันไผมาจีบกะติแท้ละตอนนี้ว่าอีหลีคันมีไผ มัก เห็นคือจังมากันนักอยู่เด้อ อาดูอาสลาจักหน่อย ปะทะกับความเหงาบ่อยช่วงนี้นอนน้อยเลยดูบ่ค่อยเต็ม ปะทะกับความเหงาบ่อยช่วงนี้นอนน้อยเลยดูบ่ค่อยเต็ม
นะ
แหมเมื่อกี้เขาเนื้อเพลงเขามอบให้เจ๊นะ
เขาว่าไงฮะ
ช่วงนี้นอนน้อยเลยดูไม่ค่อยเต็ม ไม่ค่อยเต็มที่
นอนคนเดียว
ทีนี้ว่าถ้าใส่ที่ไปอีกตัวมันจะเกินไงก็เลยเอาไม่ค่อยเต็มกันละกัน
ช่วงนี้เบลอ สมองสั่นคลอน อ้าวแบมเพลงใหม่
ใช่ค่ะ
นะนานยัง
เพลงนี้ปล่อยมาประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วค่ะใช่
2-3 เดือนกำลังจะโอ้โหสนุกสนานเลย
ใช่ค่ะ
โดนโควิดอีกแล้ว
อืม
อีกแล้วค่ะ
เศร้าเลยแล้วทำไงตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่บ้านทำ YouTube ด้วยค่ะ
YouTube แล้วก็เรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ เรียนออนไลน์
หนูเรียนอะไรตอนนี้
ตอนนี้เรียนบัญชีค่ะ
เรียนบัญชีอ๋อพี่เอเคยเรียนอะไรนะบรรลัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลักสูตรบรรลัย
<laughs> แล้วก็เรียนบัญชีอีกนานไหมกว่าจะจบลูก
ใช่ค่ะ อีก1 ปีก็จบแล้วค่ะใช่
อีก1 ปีก็จบมหาวิทยาลัยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เขาบอกคุณเป็นเด็กเบิ้ลปทุมราชจริงไหม
พูดมาเลย
เด็กปั้นค่ะ เด็กปั้น
เด็กปั้นเด็กปั้น
โอเค หนูคิดว่าเด็กอย่างอื่นไง หนูคิดว่าเด็กอย่างอื่นใช่ค่ะ
เด็กปั้นใช่ไหมล่ะ
เด็กปั้นค่ะ
เด็กปั้นพี่เบิ้ลเขา
อยู่ในคอนโทร
เอางี้ดีกว่าให้พี่เบิ้ลเขามาพูดเองดีกว่านะ
ค่ะ
นะ
อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่เบิ้ลปทุมราช ไม่ว่าง
อ๋อโอเค หนูคิดว่ามาจริง
ติดเล่นละครอยู่ ก็เล่นอะไรนะเขาติดถ่าย
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อะไรนะ
เอ้ย
<laughs> ไม่ทราบค่ะ ไม่ได้ติดตามชีวิตเท่าไหร่ ให้เขาติดตามชีวิตเราอย่างเดียวพอ
โทรคุยไหมโทรคุยกันบ่อยไหม
ก็มีบ้างเป็นบางครั้งค่ะ
อ๋อคุยเรื่องอะไรส่วนมาก
เรื่องงานค่ะ ส่วนมากเรื่องงาน
โอ้โหรีบตอบเลยโอ้โห
งานเขาก็จะถามไง วันนี้แบมไปไหน
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้ทำอะไร
วันนี้ทำอะไร
กินข้าวย่าง
เนี่ย ไม่ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ใช่ไหม กินข้าวกันไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ค่ะ อันนี้ ได้อยู่ค่ะ
ไม่รู้นะนี่คนเขาแซวกันไงคนเขาแซวกัน
ก็คนน่ารักอ่ะ
แต่น่ารักมากน้องแบมน่ารักมากนิสัยดี
แต่น่ารักนะ จริงๆนี่พูดจริงๆนะก็อยากให้เขาเป็นแฟนกันเหมือนกันนะ
นี่ถ้าลิงไม่ติดนั่นนะไม่ติดมดนะ
ไม่ติดว่ามีเมียนะ
เออ
ผมว่าจีบไปเบิ้ลนะ
เดี๋ยว
หักเลย
เนี่ย
หักเลยทางนี้ปั๊บหักเลยหักเลยจบเลย
เร็วเลยจบ
นี่ไงถึงได้จบวิชาบรรลัย
แม่หักมุมจนคาดไม่ถึงเลยนะครับพี่ลิง แต่เอาเป็นว่าวันนี้แชมป์เก่าหรือคนมีฝันคนใหม่ ใครจะได้เข้าไปล่าดาวนำโชคกับน้องแบม ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ฝันของเติมในรายการคืออะไรครับ
ฝันก็คืออยากได้เงินไปเปิดร้านขายของให้ยายครับ
เด็กคนนี้ดูแลคุณยายคนนี้ เมื่อก่อนป่วยติดเตียง กายภาพจนวันนี้คุณยายเดินได้นั่งได้ทำงานกินข้าวดูแลตัวเองได้หมดเลย
ครับ
โอ้โห
เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก